สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาเช็ค รหัสวิเคราะห์ปัญหา เอ บี เอส ตัวนี้เป็น สปอร์ตไรเดอร์ นะครับ สปอร์ตไรเดอร์ เนาะ ปี สองพัน สี่ นะครับ สปอร์ตไรเดอร์ เนาะ ก็คือสมัยตั้งแต่ เขามันเร็วตัวแรกเลยนะครับโตโยต้าเนาะ ขั้นตอนแรกก็ ใช้สายทดสอบนะครับ จำระหว่างขั้ว นี่นะครับ วี ซี วี หนึ่ง นะครับนี่ ครับ นี่นะครับคือขั้ว ที ซี กับ อี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ดึง ดึงตัว short pin ตรงนี้ออกนะครับปกติแล้วมันจะเสียบอยู่ตรงนี้ นะครับอ่ะเสียบเข้าไปก่อน ถ้าเราไม่ถอดออกเนี่ยไฟ เอ บี เอส นะครับที่หน้าปัดมันจะไม่กระพริบนะครับ ตัวนี้เราจะเช็ครหัสวิเคราะห์ปัญหามันเราก็ต้องดึงออกครับอ่าดึงออกระวังร่วงนิดนึงนะครับ อ่าโอเคแล้วคราวนี้เราไปดูที่หน้าปัด ดูหน้าปัดนะครับ ขั้นตอนก็ เหมือนกันนะครับที่เราเคยเช็ค นะครับเนี่ยนะครับด้านขวานะครับ สัญลักษณ์ไฟ เอ บี เอส นะครับ เดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวเราเริ่มนับนะครับเดี๋ยวผมเปิดออนใหม่นะครับ ไฟ เอ บี เอส ดับไปนะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้านะครับ น่าจะเป็นสี่เก้านะครับตรงนี้ นี่นะครับ สองสามสี่ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าอ่ามีรหัสเดียวนะครับก็คือสี่เก้า จริงๆช็อตขั้วเดียวนะครับสามารถเช็คได้ ทั้งเครื่องยนต์ นะครับแล้วก็ทั้งแอร์แบ็กด้วยนะครับตัวนี้ อ่าพี่นายครับทำการลบรหัสครับคราวนี้ ขึ้นไปครับพี่นาย หัวหน้าแบงค์นะครับ วิธีการนะก็คือขึ้นไปย้ำเบรกนะครับเร็วๆนะครับแปดครั้งภายในยี่สิบวินาทีนะครับย้ำที่ขาเบรกแป้นเบรกนะครับปึ๊ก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 นะครับเร็วๆอ้าวย้ำเร็วกว่านั้นครับต้องเร็วกว่านั้น เดี๋ยวไฟมันจะกระพริบเร็วยังนะครับยังไม่ลบนะครับ
แกพี่
อ่ากระพริบปกติแล้วครับเนี่ยนะครับเนี่ย นี่ครับคราวนี้ไฟมันก็จะกระพริบ
นมเฉย
กระพริบต่อเนื่อง กระพริบต่อเนื่องแบบนี้นะครับ เอ บี เอส นะครับสังเกตที่ตรง เอ บี เอส อย่างเดียวนะครับแสดงว่า ตอนนี้รหัสวิเคราะห์ปัญหาไม่มีแล้วนะครับก็คือ
สูตรอะไรเนี่ย
เอ บี เอส ปกติแล้วนะครับ เราก็ไปเอา
ไม่บอกนี่สูตรอะไร
สายทดสอบออกนะครับแล้วก็เสียบ short pin กับตำแหน่งเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันอีกทีหนึ่งนะครับ รบกวนไปดึง สายทดสอบออกนะครับ off สวิตช์ก่อนนะครับ หัวหน้าแบงค์นะครับวันนี้หัวหน้าแบงค์ มาแนะนำ short pin นะครับเสียบเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ อ่าแล้วคราวนี้ก็เปิด on สตาร์ทนะครับ อ่าตอนนี้ อันนี้ไม่มีรหัสวิเคราะห์ปัญหานะครับไม่มีไฟโชว์ที่หน้าปัดแล้วนะครับ แสดงว่า ปัญหานั้นได้รับการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ รหัสสี่เก้านี่เกี่ยวกับ สวิตช์โคมไฟท้ายนะครับ สวิตช์เออไม่ใช่ปลั๊กโคมไฟท้ายนะครับตัวนี้สังเกตดู นี่นะครับอะไรที่เราเปลี่ยน มันจะเป็นลักษณะการแตกร้าวอย่างนี้นะครับแตก
ไม่
ไหม้นะครับสีเหลืองสังเกตนะครับเหลืองนี่มันเป็นเหลืองไหม้แล้วนะครับ ทำให้ ไฟเบรกนะครับติดติดดับดับบางครั้งนะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหาไฟ อี บี เอส โชว์ได้นะครับสำหรับรถ รุ่น สปอร์ตไรเดอร์ นะครับผมรหัสสี่เก้านะครับให้ดูที่ ขั้วต่อหลอดไฟปลั๊กไฟนะครับสวิตช์ไฟเบรกนะครับพวกนี้แหละครับนะ วันนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับผมขอบคุณครับ